สวัสดีครับผมเจเดฟแฟคทอรี่สวัสดีครับผมเจเดฟทุยสวัสดีครับผมเจเดฟแฟคทอรี่นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองจากต่อจากเมื่อกี้ทำไมเดินสบายจังวะ กูรู้แล้วไอ้เหี้ย มันจะหายไปทีละบล็อกบล็อกแล้วก็บล็อก ง่ายครับ พูดเลยครับง่าย ก็จากเมื่อกี้ครับ ที่ถ่ายรูปมาสเตอร์ไว้ครับ มาสเตอร์จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ขอให้มานะ มาดูนะ ไม่ใช่มาอะไรนะ กูว่าโดนไอ้ที่นี่ไม่ต้องตายว่ะกูรู้สึก ถึงจิตวิญญาณ <laughs> ที่ตายมาแล้วที่มีคนตายมาแล้ว ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมพูดคำหยาบนะ เดี๋ยวใครไม่ชอบก็ เม้นมา คือ ตาย <laughs> ผมขอโทษนะครับ หรือใครถ้าอยากแบบผมพูดเพราะอะไรอย่างนี้ ก็บอกมาได้เม้นมาตั้งล่างคลิปนะครับ เม้นมาเลยผมคลิปผมจะไม่มีคำอธิบายนะครับ ถ้าแบบมีใครอะไรอย่างนี้ จะช่วยอาสาสมัครเอาบัตรทูให้ผมครับ จะดีใจมากเลย กูโคตรดีใจเลย <laughs> เพราะตอนนี้ช็อตครับกำลังช็อตครับไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ผมไม่มีตังค์นะ หมดครับตอนนี้ตังค์หมดนะ ตอนนี้ช็อตมาก ไม่มีตังค์ จากตอนแรกๆที่มีตังค์เยอะชิบหาย ขอพ่อ ไม่ใช่ครับขอแม่นั่นเองครับเก็บตังค์ครับ เก็บตังค์นิดหน่อยครับ ผมเก็บตังค์10 บาท20เองอะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วก็เติมไป เติมนั่นเติมอะไรเขาเรียกว่าตัวเหี้ยนะ เติมตัวเหี้ย <laughs> ล้อเล่นครับ เติมนั่นพีบี ตอนนั้นกำลังฮอตอยู่ คือแบบมันมาก ตอนนั้นไม่ได้ฮอตนะ จริงๆกูเพิ่งเล่นอะ แต่กูก็เติมแม่งเลยแค่100สัตว์ล้อเล่นครับผมเติม200นะ200นะ200จริงๆอ่ะผมอยากแบบเติม Roblox เนี่ยอยากเติมเพราะผมอยากเล่นทีแลนนะครับทีแลนรู้จักไหมครับ ที่แบบพี่คาชาเล่นนะครับพี่คาชา สวัสดีครับผม คาชาอะไรสักอย่างนะครับ ที่เขาพูดอะ ผมชอบมากครับคนนั้นที่เล่นคลาสครับ 3.0 นั่นเอง โอ้ what the ผม ก็ชอบ แค่ผมชอบคนนะครับ คุณจะให้พวกแบบ คนที่ผมชอบนี่ผมก็หลายคนนะ ติดตามหลายคนมากลองไปดูตอนนั้นดิ ตรงอะไรอะ ตรงไหนวะเหี้ยหาเอาดูเองอะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้มันจะไม่ขึ้นวิดีโอมาก่อนมั้งถ้าจำได้อะ เหี้ยวะอ๋อมันต้องสุ่มเอา ว่าไหนอันไหนกูว่านี้วะ เหี้ยแม่งทายถูก ผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะ กูว่านี้ว่ะ เหี้ยกูตายเลย เฮ้ยผมรู้แล้วอันไหน ผมรู้แล้วทำยังไง นี่ครับนี่ครับเชือบ อันนี้ไม่ได้ครับ โอเคครับผมรู้แล้ว อันนี้แน่นอนครับ เป็นไงกูบอกแล้วรู้ไหมทำไมผมรู้ก็มันส่องไม่ได้มันเข้ามันทำอันทะลุอะ เอ๊ะ ถ้าใช้นี่แน่นอนเลย <laughs> คลิป หมูอ่ะหมู มาปะ ลมชูชีพช่วยชีวิต ตดดังปีโพมตาย อะไรเนี่ย เขาวงกตเหรอ กูว่าทางนี้ว่ะ มันโดนได้ปะเนี่ย มันก็โดนได้นี่หว่าไอสัตว์ เอ้านี่ก็ทางเดิมไอ้เหี้ยสรุปไปทางไหนนะ เอากูเดินหมดเจอเฉย ช่วยชีวิตตดดังไป ปูดปูด โอเคครับ ผ่านไปเรื่อยๆครับใกล้ผ่านแล้วครับใกล้ถึงความพยายามของเราแล้ว เอื้อบอย โยสเป เราเล่นครับเราเล่น ผมจะพรมเสียงร้องไห้ของเด็กนะครับ ไม่ใช่ครับ อุ้ยขึ้นยากจังวะ จุ๊บ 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 ใกล้ผ่านแล้วครับใกล้ผ่านแล้วครับใกล้ผ่านแล้ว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  ใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้วพอง โอเคครับกันหมูก่อนครับ คันหมูแป๊บครับคันหมูแป๊บ คันหมูครับ คันมาก คันมากจริงครับมาก หรือว่าคันโคตรๆ คันคู่โค คันโคตรโคตร คัน อีกแค่2ด่าน3ดิ อีกแค่2เดินตื่นตื่นตื่นเดินตื่นเดิน เดินไปอย่างชิวๆเดินไปอย่างชิวๆ อุ้ยนี่มันโทรศัพท์ แต่โทรศัพท์นี่กูรู้สึกว่ากูจะเจอแล้วนะ ก็เหมือนกูเคยเจอไอ้เหี้ย เดินตาเดิน แยดครับแยดครับผมชนะแล้วอุ้ย อ๋อเป็นหน้าตาอ๋อ What the fuck หมวกเรนโบว์ อะไรอ่ะอ๋อนี่คือสปีดครูนี่ เหม็นเหม็น <laughs> ผมก็ ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ มันพูดเลย ใช่ผู้หญิง ไอ้สัตว์ทำไมกูวิ่งไวจังวะ รู้สึกว่ากูวิ่งไว ทำไมมันไม่ขึ้นมาตรงนี้ ทำไมอ่ะ แป๊บกูตายก่อน ว้าว โอเคครับ เมื่อกี้มีคนเปิดเข้ามา เฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยกูมึนเลยครับ ทำไมเอาไม่ได้ไม่ โอ้โนโพตา อ้าวได้แล้วนี่หว่า โอเคครับ แม่งอยู่ในนั่นตื่นตะดืน ผมได้มาแล้วแล้วก็ speed ไม่เอา speed 5จะ เพียงแค่คุณแตะ ผมจะเดินแบบ เอาหมวก rainbow ไม่เอา นี่หมวก rainbow หมวก rainbow อ่ะโบหายอ่ะ นี่รีโมทก่อนเฮ้ย เมื่อกี้ ไม่ใช่ นี่รีโมทแล้วก็หมวก rainbow เฮ้ยเหี้ยดีแล้วกูไม่ตายเหี้ย กูขึ้นก่อน เฮ้ยชิงช้าสวรรค์นะ ไม่ใช่เอ้าเฮ้ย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  รู้สึกลอยได้ What the fuck แป๊บนึงครับเอาเนี่ยนะครับ เห็นปะสีเรนโบว์ไม่มีเหรอเฮ้ยนี่ไง เมฆสีทอง ไอ้เหี้ยไป สโมกพี่ไบค์สโมกพี่ไม้ นี่ได้มาแล้วครับมาดูกันครับ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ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  ผมหาคนอยู่นะ ที่หาเนี่ยไม่ได้หาอะไรนะหาคนนะ ไปช่วยเขาครับ ช่วยมันต้องใช้ลูกบอลไม่ใช่หรอวะ หาที่ยืนก่อนนะเฮีย นี่อะไรครับผมจะยืนตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไอ้เหี้ยมันทะลุ หาที่ยืนก่อนนี่ไงกูจะที่ยืนละ ช่วยคนต้องใช้ลูกบอล ลูกบอลอยู่ไหนครับแบ่งมันจะลูกบอล เจอพิซซ่าพิซซ่า เรนโบว์บอลนั่นนะครับ เราจะใช้เรนโบว์นะครับเพื่อช่วยคุณโย ติงติงติง ติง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 แต่ติงติง กูเจอคนแล้วครับโอ้ย เอ็นมาเราสิ ไม่มาวะ โอ้ยเพื่อนนายก็มาแล้วว้าว แม่งกูตายกันไอ้เหี้ย เปียก โอเคครับที่ผมตายนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยว10 นาทีแล้ว ผมจะช่วยคนนั่นเอง มาดูนะครับ ชึบนั่นเองเอานี่ไป เอามาทางนี้ แล้วก็ไปแล้วว่าไอ้เหี้ยพ่อตาย พ่อกูตายเลยสัตว์ ต้องโดนเดี๋ยวมันโดน ด่าพ่อกูสัตว์ โอเคครับได้แล้วครับ ที่ผมมองประมาณนี้ครับเห็นไหมมันจะเดินได้เห็นไหม ดูหันหลังให้ดูแป๊บนึงเชื่อเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ ก็เลยแบบนี่ครับนี่นี่ครับ เราจะไปหาคนนั้นครับเดี๋ยวผมขอตัดนะครับ ตัดไปหาคนนั้นก่อน โอเคครับผมหาแม่งไม่เจอนะครับแล้วผมก็ตายครับกูได้เลยเหี้ย โอเคครับพิการเรียบร้อย วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ